เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ Justify ก็ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของแชทบอทใหม่ที่จะคล้ายๆ Gemini กับ ChatGPT ที่มีชื่อว่า Meta.ai นะครับ ซึ่งณตอนนั้นน่ะประเทศไทยยังใช้ไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยเดือน 11 วันที่ 13 นะครับ เมื่อ 2 วันที่แล้วก็คือวันที่ 11 นะครับ ทาง Meta นะครับเขาได้เริ่ม roll out ฟีเจอร์ใหม่บน Messenger แล้วก็ Instagram ครับ ซึ่งฟีเจอร์นั้นน่ะก็จะเป็น Meta AI ที่จะ integrate อยู่ในแอปพลิเคชัน Messenger กับ Instagram เลยครับ แปลว่าทุกคนเนี่ยไม่ต้องดาวน์โหลด อยู่ดีก็ขึ้นมาเลยครับ Meta AI นะครับก็จะฝังอยู่บน Messenger Application แล้วก็ Instagram แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่เห็นตัวฟีเจอร์ Meta AI บน Messenger หรือว่า Instagram นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับแปลว่าทาง Meta เนี่ยเขายัง roll out ฟีเจอร์เนี่ยยังไม่ถึงเครื่องของคุณครับ แล้วบน Messenger หน้าตาของเขาเป็นยังไงล่ะครับ เขาจะมีตัว Search bar ข้างบนนี้ที่เขาเขียนว่า Ask Meta AI or Search แล้วก็จะมีปุ่มข้างล่างตรงนี้นะครับที่เป็นตัว Meta AI เลยครับฟึบเจ้าตัวเนี้ยก็คือเป็นแชทบอทปกติที่เราจะคุ้นเคยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Gemini หรือ ChatGPT ใช้งานเหมือนกันเลยครับ ถามคำถามได้ในภาษาไทยภาษาอังกฤษ up to you เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวรามคำแหง มีร้านอาหารแนะนำอะไรบ้างครับ ปุ๊บ ถามได้เลย มีไทริโอซูชิอะไรแบบนี้ก็เป็นแชทบอทปกตินะครับ ผมก็จะไม่เข้าลึกเกินไป แล้วนอกจากนี้นะครับ เขาจะสร้างรูปภาพหรือว่า image ให้กับเราได้เลยครับ แค่กดปุ่ม add imagine นะครับ แล้วก็ อยากรู้ว่าภาษาไทยได้หรือเปล่า ขอรูปภาพกบที่กำลังยืนอยู่บน surfboard ในอวกาศครับฟึบเรียบร้อยครับ รูปภาพกบ Meta AI นะครับเขาจะมีฟีเจอร์หลักประมาณ 3 อย่างนะครับ 1 ก็คือตัว Chatbot 2 ก็คือการที่เราจะนำ Meta AI ตอนเราคุยกับเพื่อนอยู่ แล้วก็ 3 คือสร้างรูปภาพนะครับ ฟีเจอร์ที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เจ๋งมาก ๆ ก็คือการที่เราดึง Meta AI เข้าไปในแชทของเราที่กำลังคุยกับเพื่อนอยู่บน Messenger แล้ว Instagram ครับ สมมติว่าผมกำลังคุยกับเพื่อนอยู่ว่า เออเดี๋ยวเราจะไปโตเกียวนะไปญี่ปุ่นเนี่ย แล้วก็เรามีคำถามหรือว่าเราต้อง search อะไรด้วยกันน่ะหลาย ๆ คนก็จะปิดแอปพลิเคชัน เปิด Chrome เปิด Internet Browser แล้วก็ไปหากันเองนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดปุ่ม at Meta AI เราถามคำถามหรือว่าเรา search บน Chat Messenger ได้เลยครับ แปลว่าผมกับเพื่อนก็จะเห็น search result เดียวกัน ผมจะไปญี่ปุ่นเดือนหน้านะครับ ช่วยสร้าง plan ในการท่องเที่ยวที่คาวากุจิโกะหน่อยครับ แล้วทาง Messenger หรือว่า Instagram นะครับ เขาก็จะใช้ตัว Meta AI มาอยู่ในแชทบอทของเราเลยครับ ถ้าภาษาไทยไม่รอดนะครับ ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันครับ รอบหนึ่งโอเค มาแล้ว เขาก็จะสร้าง plan เขาจะตอบแชทบอทของเราในแชทเลยครับ เพราะว่าผมกับเพื่อนก็จะเห็น result ของตัว Meta AI ครับ แล้วสำหรับ Instagram หน้าตาเขาเป็นยังไงเหรอครับ ถ้าเราไปที่แชทนะครับ เลื่อนไปขวาฟลุ๊บ เราก็จะมาเจอตัว Search Bar ที่คล้ายๆ Messenger นะครับ ก็เรากดได้เลย แล้วก็ถามคำถามกับ Meta ได้เลยนะครับ อย่างเช่น how to win at chess จะชนะยังไง ในการเล่น chess แล้วกันนะครับ เมื่อกี้นะครับผมก็ถามคำถามเขาว่า how to win at chess คือผมจะชนะใน chess ยังไงนะครับ เขาก็จะตอบเหมือนแชทบอททั่วไป แล้วมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือถ้าเราใช้ตัว Meta AI บน Instagram นะครับ เราจะ search หา Reels ได้เลยนะครับ Give me videos of how to travel in Japan during the winter ปุ๊บ เขาก็จะแนะนำ Reels ให้เราดูนะครับ แบบนี้เลยขึ้นมาตรงนี้เลยครับ ในแชทบอทเราก็จะปุ๊บ วิธีนี้ก็คือการที่เราจะ search หาวิดีโอหรือว่า Reels ที่อัจฉริยะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการ search วิดีโอใน Instagram ก็จะแปลกๆนิดนึง เราจะหาที่เราต้องการไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ตัว Meta AI ในการ search วิดีโอนี่คือเขาก็จะเข้าใจแล้วก็จะแนะนำเลยครับ อย่างเช่นนี่ฮะ อย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เขาจะไม่ดึงวิดีโอที่แบบว่าดังเกินไปอ่ะ ถ้าเรากดปุ่ม search บน Instagram นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะโชว์แค่วิดีโอที่ดังแล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นแบบว่าการเห็น result ที่ซ้ำๆแต่หลายคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราใช้ตัว Meta AI นี่คือเขาจะ curate หรือว่าเขาจะค้นหาคอนเทนต์ที่ตอบคำถามของเราบนแชทบอทได้ครับ แล้วทำไมถึงทาง Meta เนี่ยเขาต้องมา integrate ตัว Meta AI บน Messenger หรือ Instagram หรอครับ คือผมรู้สึกว่าทาง Meta เนี่ยเขาอยากให้เราใช้ AI แบบสะดวกขึ้น คือถ้าผมต้องใช้แชทบอท Gemini หรือ ChatGPT เนี่ยผมต้องแบบว่าปิดแอปพลิเคชันไปเปิดโปรแกรมของเขา แต่ว่าถ้าเป็นทาง Messenger เนี่ย คืออย่างหนึ่งที่หลายๆคนเขาชอบ Messenger กัน เพราะว่าเขามีตัวฟีเจอร์ PIP หรือว่า Picture in Picture แม้ว่าคุณไปแอปพลิเคชันไหนเนี่ยเขาจะมีตัวกลมๆเนี่ยที่อยู่บนหน้าจอของเรา หรือว่าถ้าเราคุยกับเพื่อนอยู่ปุ๊บนะ เราถามคำถามตรงนั้นได้เลย มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าการ integrate ที่มันจะสะดวกขึ้นนะครับ แต่ว่าปัญหาที่ผมพบก็คือว่าถ้าคุณไม่ชอบอ่ะ คุณเอาออกไม่ได้นะครับ ทาง meta.ai เนี่ย ตัว AI ของเขาเนี่ย จะอยู่บน Instagram แล้วก็ Messenger เลย ลบออกไม่ได้ ซึ่งผมก็งงว่า เขาควรจะมีฟีเจอร์แบบนั้นนะ เราควรจะเลือกได้ คือวันเนี้ยเป็น day 3 ที่ผมได้ใช้ตัว meta.ai เพราะผมรู้สึกว่าก็สนุกดี แต่ว่าบางคนก็เข้าใจได้นะว่ามันน่ารำคาญนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่บนหน้าจอของเราอยู่ตลอดไปเลยบน Messenger และ Instagram ก็วันเนี้ยผมอยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่มีครับ ก็รออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ roll out ให้กับคุณแล้วครับ